วัสดีจ้าพ่อแมทินงเพื่อนเพื่อนทุกคนจ้มื้อนี้เมนูทอดหอยนางลม้มตวงหอ,อกกับเท้าจ้า Hi everyone today i been making the oyster sprouts Thai basil It looks so good but let's try now กำหยาบขอเจีนจะให้หมูแผงหน้าซอย